อีเมลเรียบร้อยโอ้โหแล้วมันเป็นอันนี้อีกแล้วโอ้ย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ไม่ชอบเลยพอมันแหลกเยอะๆแล้วมันกลายเป็นอะไรแบบนั้นมันดูแบบมันดูแล้วมันแปลกๆยังไงไม่รู้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
นะครับผม เอลิซีไปเลย มาโกเมนาตุกู เวลาออกของไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ต้องดูดีนะภาพมันไม่ เลือน เฮ้ยเอลซูเอ้ยจังหวะนี้ครับจังหวะนี้เอาไง ปัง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  อ๋อผมนึกว่าเขาโดนไอ้นี่ เฮ้ย เคลียร์คลิปเคลียร์คลิป อะไรอะไรอะไรใครเนี่ยใครสวยเพื่อนเฮ้ยปัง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 สวย stun stun จังหวะนี้เอาไงฟุบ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 เอาไม่ตายไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้นี่เอาอีกแล้ว แล้วก็ตาย เรียบร้อย
ขอโทษนะ
Let's go เฮ้ยเอลซูเอลซูลากหัวคมคม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ลากหัวคมคมลากหัวคมคมตึงจัดตึงจัด ผมก็ดูเวลาไม่ได้ก็เล่นอันนี้จบแล้วกัน เอลสูลากหัวตึงๆลากหัวคมคม มันเอาแล้วมันเอาแล้ว โอ้แล้วใครเนี่ยไม่แล้ว เฮ้ยคิดว่าหายตัวแล้วมันเนียนมากหรอ บัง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 ลุ่ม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  easy อะไรอ่ะไม่มี stamina อีกชีวิต ต้องไปเก็บหลอดที่บ้านมัน เพื่อนฉันขอเพื่อน เพื่อนฉันขอ เฮ้ย stun ไปก่อน bro bro ไม่น่า flick เลย ทำทำไม โอ้ยแล้วผมจะกดใช้ทำไมเนี่ยรอสักพักหนึ่ง อุ๊ยเอลสูมาลากหัวผม นี่ลากหัวคมคม จังหวะนี้เออชีเอาไงเก็บไหมเก็บไหมโอ้ยตายโง่ easy noob What the fuck จังหวะนี้เอาไง เอลซูจะลากหัวได้ไหม โอ้ยทีมผมโหดอยู่แล้ว easy มาดิ เคลียร์คีปเคลียร์เคลียร์ความคีปก่อน
Been defeated. An enemy has been defeated.
ปุ๊บมาดิ มาดิ มาดิ มาดิหนีหนีหนีโอ้ย มาดิ มาดิ โอ้ อะไรอะ ลันซะละ easy ปุ๊บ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 เคลียร์คีปสบายแล้ว อ๋อเอลสู่จังหวะนี้เอาไงหายตัวแล้วไงต่อผมไม่สนใจหรอก เคลียร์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  เอลสู่หยุดลากหัวคมคม มันแม่นมากอะ
ป้อมเลนกลางของเรา
จริงๆแม่นเกินโอ้ยผมเพิ่งเห็น เฮ้ยผมจะตายแล้วเหรอ มาดิไปเลยเพื่อนโอ้ เฮ้ยเอลสู่มันจะลากหัวผม เดี๋ยวไปเก็บเลือดแป๊บ เดี๋ยวโดนลากหัวคมๆเดี๋ยวหลับ damage มันแรงมากเลยนะ เฮ้ยเพื่อน เราช่วยแล้วเราไปช่วยแล้วแล้วก็ตายเอ้ย support support ยืนหน้าผมสิครับ
An enemy has been defeated.
อุ้ย อ๋อมันเป็น slow เฮ้ยไปแล้ว
โจมตี
แบบ เพื่อนเป็นแทงให้เราหน่อย
ได้เลย
บรอ แต่พี่ชายก็เดินกลับบ้านเนี่ยนะ ฉันจะโดนเอลซูลากหัวคมๆตึงมาก นัดเดียวจอด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวผมก็จะโดนลากหัวละอีกไม่นาน มันต้องมีสักวันหนึ่งอะ มาเด้ มาเด้ นี่เอาดิเอาดิเฮ้ย ลากหัวเฮ้ยลากหัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วช่วยผมด้วยครับพี่ ปัง จังหวะนี้เอาไงนั่นนั่นปล่อยพลังแล้วก็ตาย ไม่รู้ค่าเท่าไหร่ครับแต่มีโอกาสที่จะได้ เอ็ม วี พี หิวเลือดหิวเลือดตึงจริงตึงจริง โอ้ยไม่เสี่ยงเลยไม่ทันละ จะไปเก็บหลอดเลือดในบ้านเขาไง
ใจเย็นๆ
รอครับรอ เพื่อนอย่าเก็บอย่าเก็บ my god โอ้โหโว้โว้โว้ เคลียร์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  ปึ๊บเรียบร้อยอู้เอาวันนี้เอาไงโปโปโป กรรมกรรมการเนี่ยที่นี่นี่มันฟอฟออยู่อันนั้นเปียวมีแต่แต่แต่ตอตอตอแล้วก็ตัด ตึงเกิน ลำเลยเอ้ไม่ใช่อันนั้นฟอร์เรน
An enemy has been defeated.
พี่เอลสู่มาอีกแล้วลากหัวตึงๆคมคมคมจัด อ๋อบ้าระเบิด
Your team has
เฮ้ยเอลสู่เอลสู่ มาดิเอลสู่จังหวะนี้เอายังไงครับลองหนลองหนจังหวะนี้ลองหนลองหนอีกแล้วจะหลับไหมครับแทงแทงโอ้ยแทงแทงแทงกลับบ้านไปก่อนไหมแทง ไม่น่าไหวนะครับแทง อะไรนี่ เฮ้ย หนีดีครับรออะไรนี่ ปั๊บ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 เฮ้ยใจเย็น อุ้ยยังกระหม่อมไปแล้วไปแล้ว มาดิเข้ามาดิ ลุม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 มาดิมาดิลุมลุม คลิกสีมาช่วยแล้ว เฮ้ยอย่าตายเฮ้ย เอาดิเอาดิเอาเลยฆ่าฆ่ามันฆ่ามัน จังหวะนี้เคลียร์หมดโลกเคลียร์หมดโลก เฮ้ยเอลสู้เอลสู้คิดว่าจะมองไม่เห็นแต่ที่จริงเขาไม่ได้หายตัวหายตัวอันนี้หายตัวของจริงจังหวะนี้เอาไงจังหวะนี้เอาไงผมเอายังไงครับจังหวะนี้โอ้ยมันลำมันลำ ไม่ใช่ละ ตาย เกือบเกือบหลับครับเกือบหลับ โอ้ย ผมไม่เหลืออะไรละ อืมสู้ไปก็ไม่เป็นไร เพิ่มเลือดก่อน ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์มอนอะไรพวกนี้ถึงจะเลือดเพิ่ม
An enemy has been defeated.
easy จัด noob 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 เข้ามาดิ เฮ้ยตัวเดียวยังไหวสองตัวไม่น่าไหวแล้ว เอลซูเอาไงจังหวะนี้เอลซูเอลซูโชว์ตึงเอลซูเชอตึงเอาตายไปแล้วอะไร ตึงเกินไปจนเขาตายเลย เฮ้ย อ๋อไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยเลือดโคตรอึดอะ อึดเกิน กากเกินอันนี้อันนี้กากเกินละ เฮ้ย อู้เกือบเกือบเกือบ มันยกผมเกือบโดนเฮ้ยตายตายตาย อุ้ยเกือบตาย เข้าไปเลยเพื่อน อู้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 เรียบร้อย เพื่อนๆวันนี้ไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามช่องอาทิตย์ Play ด้วยนะครับโอเคบ๊ายบาย goodbye